129 กิโลกรัม โดยหลวงพ่อสายและก็ ฝ่ายฆราวาสก็คือท่านไพศาลสำราญทรัพย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ได้ไปร่วมปล่อยปลากันทุกคนเลย ไปร่วมให้ชีวิตเป็นทานถือว่าเป็นทานชั้นเลิศเป็นทานชั้นยอดเป็นทานประเสริฐ เพราะว่าชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนรักและหวงแหน เมื่อเราให้สิ่งที่ประเสริฐที่เลิศเราก็จะได้สิ่งที่ประเสริฐที่เลิศกลับคืนมา จากนั้นโยมก็กลับมาที่หอฉันตรงนี้ แจกลูกศิษย์ทุกคนนะแจกลูกศิษย์ทุกคนเอามาไมค์ให้ท่านสายลมได้ประชาสัมพันธ์ต่อ
ครับท่าน ผู้มีเกียรติ ท่านผู้ทรงเกียรติ ครับ ที่ได้รับการประชาสัมพันธ์ไปเมื่อสักครู่นี้ คือพระเดชพระคุณท่านพระมหาทิวากร พระเดชธรรม9ประโยค มหาบัณฑิตปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยมหิดล ท่านได้ทำหน้าที่ เป็นพิธีกร ลำดับไล่เรื่องตั้งแต่เริ่มต้น จนถึงในขณะนี้ เป็นช่วงเวลาที่ พระมหาเถรานุเถระพระเถระ ที่ได้กล่าวอาราธนานิมนต์มาจากต่างอาราม กำลังทำภัตกิจฉันภัตตาหารฉลองศรัทธาของท่านเจ้าภาพ ขอกราบแทบเท้าในพระเดชพระคุณพระมหาเถรานุเถระ ทุกรูปทุกท่าน ที่ท่านได้มีเมตตามาฉลองศรัทธาแด่ท่านเจ้าภาพในครั้งนี้ ท่านพุทธศาสนิกชนคนใจบุญที่เคารพ งานนี้เป็นงานอายุวัฒนมงคล พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสาครสุธรรมาภรณ์ หรือ หลวงพ่อสาย ที่เราท่านทั้งหลายเคารพรักนับถือยิ่ง นับว่าเป็นสิ่งมิ่งมงคลของบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติเสียเวลามีค่าของท่าน มาร่วมพิธีอันสำคัญอันเป็นมหามงคลแก่ชีวิตของท่านในครั้งนี้ และก็ท่านสาธุชนครับในขณะนี้พระเดชพระคุณห หลวงพ่อ พระครูสาครสุธรรมาภรณ์กำลัง ตัดเพชร เพื่อที่จะได้ถวายแด่ พระมหาเถรานุเถระและคณะสงฆ์ทุกรูป ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญ กับท่านผู้เป็นเจ้าของเพชร ซึ่งรวมเป็นคณะกันหลายท่านด้วยกัน กราบอนุโมทนาบุญครับกับคุณสมบูรณ์ คุณสุภา และก็จ่าตุ๊ คุณเลแม่ครัว คุณสุภาวัฒน์ปั้นอุดม คุณทิพาภารักใส ท่านผู้ใหญ่อัตพลอุดมานิต และท่านกำทองอยู่ปั้นอุดม ท่านผู้ใหญ่ปัญญาปั้นอุดม คุณดาบภูทอง คุณสมพรเกิดบ้านบ่อ คุณทองดิวแก้วสมนึก คุณบุญช่วยชิดปูน คุณมีใสแม่ครัว นี้เป็นลายนามของท่านผู้มีจิตศรัทธา ได้ถวายเพชร ถาดใหญ่ เพื่อที่ถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสาครสุธรรมาภรณ์ หรือหลวงปู่สายหลวงพ่อสายของเราท่าน กราบโมทนาบุญมาณโอกาสนี้ และก็ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆฝ่ายทุกๆคณะ ที่ได้เป็นประธาน ทั้งผู้ประธานอุปถัมภ์ประธานเดินงานทั้งฝ่าย ฆราวาสหรือคฤหัสถ์และก็ฝ่ายบรรพชิต ท่านที่เคารพ สำหรับงานนี้ ได้รับความมี ความเมตตา จากมหาเถรานุเถระว่าวัดเจริญสุขาราม พระเดชพระคุณพระปริยัติกิจโกศล เจ้าวาดวัดป้อมวิเชียรโชติการาม ทั้งสามท่านนี้นั้น เป็นประธานฝ่ายบรรพชิต ที่จัดงานในครั้งนี้ และก็พร้อมกันนี้รับความมีเมตตาจาก
จังหวัดเจ้าพ่อหอกรองเจ้าพ่อรองเมืองเจ้าพ่อเสือเมืองพระนำในโรงงานวัดเอ้ยท่านจงมาเป็นสักขีพยานนะเป็นประธานในการปล่อยสัตว์และปล่อยปลา อาภัยทานสัตว์ปลาให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และก็สมเด็จพระบรมราชินีนาถทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ซึ่งมีท่านเจ้าคุณพระกิติปริยัติโกศลท่านเจ้าคุณวัดป้อมวิเชียรโชติการามทั้ง ผู้ว่าราชการรองประธาน มาเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยประชาชนมีผู้ใหญ่บ้านกำนันและอบต. ชาวบ้านญาติธรรมทั้งหลายเนื่องในวาระดิถีวัฒนะอายุมงคล71ปี พ่อแม่ธรณีจงนำ ขอให้แม่ธรณีแม่พนงคาแม่ไฟแม่เพลิง เจ้าบาดาลจงนำพระทุกข์นำพระโศกนำพระโรคนำพระภัย นำพระอันตรายนานาประการ
ครับทีนี้พระเดชพระคุณนะครับ กำลังจะตัดริบบิ้นนะครับ โอ้โหกรรไกรรู้สึกว่าคม <laughs> นี่ เดี๋ยวขออนุญาต หลวงพ่อ จุดเทียน นะครับ ใครมีไฟ หน่อยครับขอคนมีไฟนิดนึง ขอคนมีไฟนิดนึงตอนนี้หลวงพ่อกัน คณะอบตนะครับปล่อยเลยไปปล่อยเลยไปปล่อยเลยท่านไปปล่อยนู้นเลยไปปล่อยเลยไปปล่อยแทนหลวงพ่อเลยไปอาจารย์ ไปจัดตุ้มไป ปล่อย เด็กๆเอาน้ำเติมมาน้ำเติมนี่น้ำเติมน้ำเติม น้ำเติมน้ำเติม เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ
ต้องขออภัยนะพอดีน้องๆจะไปถ่ายภาพต่อ นะครับน้องๆทั้งสี่ท่านจะขอ แป๊บหนึ่ง เอาเด็กต้องไปเรียนหนังสือ นะ รุ่นที่พระเดชคุณหลวงพ่อท่านแจกนะรุ่นรักบ้านรักเมืองนะครับใครก็ไปแขวนนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของวัดเจริญสุขารามของเรา และเป็นสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์นะครับของหลวงพ่อที่หลวงพ่อได้ทำให้กับลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะ และในวันนี้หลวงพ่อก็ตั้งใจมาให้ลูกศิษย์ลูกหา ได้กันทุกคนนะครับมีเอาไว้ นะครับมีเอาไว้ทุกคน ไม่แขวนก็ติดรถก็ยังดีนะ เดี๋ยวช่างภาพเขาขอหน้าหลวงพ่อภาพหนึ่ง นะเสร็จแล้วเอาหน้าเลยนะตรงนี้เลยก็ขอภาพก่อนที่จะไปนะ ขอแป๊บนะขอแป๊บน้องจะไปถ่ายภาพ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง นะ พอดีน้องๆดาราของเรา นะ จริงๆแล้วน้องๆดาราของเรานั้นให้ความสำคัญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อมากนะครับไม่ว่าหลวงพ่อจะจัดงานอะไรก็ตามแต่ถ้ามีโอกาสน้องๆจะต้องมานะถึงจะมาไม่ครบน้องๆเฝ้าดาราตลอดนะ แล้วก็เป็นกันเองนะครับ เป็นกันเองใครจะถ่ายภาพน้องๆก็จะได้ถ่ายนะ เรียบร้อยยังครับตากล้อง
ครับ
อ้าวน้องๆเข้าคิวเข้าต่อมาเหมือนเดิม นะเหมือนเดิมเดิม โชคดีจ้าโชคดีทุกคนเลยโชคดีจ้าโชคดีจ้า นะ อ้าว ดาราไปทางนู้น นักแสดง นะมาด้านนี้ รับวัตถุมงคลยังรับแล้ว นะ ช่วยขยับมาทางด้านนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวออกด้านโน้นนะ
เบอร์มาสิ เบอร์มัน